ใจไหมเลียดอ่ะเลียดรายการเนี้ยรายการอะไรวะเนี้ยไม่เกี่ยวโปรโมทร้านเลยเอ้ยสวัสดีทุกคนตอนนี้อยู่เราสองคนซาร่าและ ำตัวแล้วคุณไม่มีส่วนร่วมเลยรายการคุณม่เนี่ยคุณต้องคืนก่อนนี่รายการใครมาพบกับเราสองคนโยกระดาและซาร่าน้ำปปาปปาน้ำปราปามีสักสินให้ด้วยมาอยู่กับเราสองคนในชั่วโมงนี้มอบความบันเทิงให้กับคุณเต็มชั่วโมงอยู่กันที่ The Green h ับ ใจว่าขอบคุณมากที่อุตสา์แวะเวียนมาก่อนจะกลับบ้านคุณโชคดีมากเลยนะที่มาช่วงนี้เพราะร้านใกล้ปิดแล้วหมายถึงว่าใกล้ปิดมัเวลาปิดอะใกล้ปิดเลิกกิจการนะแต่ต้องบอกว่าร้านไม่ได้มีแค่กลางคืนตอนกลางวันก็มีเพื่ออยากมาดื่มคาเฟ่อ่านหนังสือทำการบ้านอะไรเงี้ยมีคนมาทำกันกลางวันเยอะชื่อร้านและคนเด์ร้าชื่อ Green Hub ค่ะเป็นร้านคาเฟ่ก็คือปรับมาเรื่อยๆคือด้วยความที่ เราก็อยากมีพื้นที่ส่วนตัว ให้แขกใครไปมาให้เพื่อนมาแฮงเอาท์ลูกค้าจะมีไม่มีไม่เป็นไรเอาแค่แบบเพื่อนฝูงเรามาแล้วมีที่นั่งอยู่กินชิลได้จบเลยอ่ะตอนแรกเป็นอาร์ตก่อนแล้วก็อ่าเริ่มมีแบบชีอาร์ตมีน้ำผลอาร์ตแล้วก็มีน้ำผักน้ำผักน้ำผักอันนี้เราทําเป็นโปรดักต์แยกอยู่แล้วแล้วทีนี้พอเราทำโปรดักต์แยกปุ๊บเอ้ยไม่มีที่ลงก็เลยโอเคเราก็เอาร้านนี้เป็นส่วนในการเก็บสต๊อกของไปด้วยอะไรเงี้ยะแล้วก็เริ่มเปลี่ยนเป็นร้านอาหารแล้วก็เริ่มมีอาหารเข้ามามีแอลกอฮอล์ยัง ตอนนี้เริ่มมีแอลกอฮอล์แล้วเป็นเป็นบาร์ตอนเป็นค็อกเทลบาร์เมื่อไหรแต่งงานเมื่อไร่แต่งงานยากอะก็แบบก็คือถามเมื่อไหรแต่งงานตอนนี้ยังไม่ได้วางแผนเรื่องแต่งงานแต่คือได้ยินซาร่าเนี่ยคือแบบประกาศว่าเขาขอแต่งงานมานานแล้วเขาขอแต่งงานหัวล้อหัวล้อแต่งงานกันได้าร่าเฮอร์ซีเขาตอบว่าไงอะ ความที่เรายรอยู่เชียงใหม่เวลาทํางานแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเราทํางานแล้วก็พยายามจะยืดหยุ่นแต่งานของเขาก็ยืดหยุ่นไม่ได้มันก็เลยอาจจะเป็นจังหวะที่เขาขอแต่งงานแต่ถามว่าจังหวะที่จะแต่งงานไหมมันยังไม่มีจังหวะตรงน,นัง้นเอ,อคอคบกันมาก<ร><ร>ีดปีแล้วคบกันมาตั้งแต่รู้จักกันเลยแล้วกันก็ประมาณ3ปี 3> รู้จักกันได้ยังไงก่อนรู้จักรู้จักกันในคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต AFAM ใช่ตอนนั้นมีคอนเสิร์ต ดีเจกับเอฟมาเจอกันก็คือเริ่มคุยกันตั้งแต่ตอนนั้นนานนะนานนะเออสิบสามปีครอบครัวไม่ไม่ได้มีเวลาเจอจเันเลยมันถามเมงเลย <laughs> ชี้เหมือนอยากรู้เรื่อง <laughs> คืออันนี้เป็นกุมารทอง <laughs> เป็นผู้หญิงอยากมีลูกแต,แต่งแล้วต้องมีลูกอะไรอย่างนี้ไหมตอนนี้เราเรามองว่าเราเราไม่ได้อยากมีเพราะว่าเราไม่คิดว่าเราจะพร้อมในการที่จะดูแลเขาทีเนี้ยการที่เราจะเราจะแต่งงานปุ๊บ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราไม่พร้อมที่จะทิ้งอย่างสมมติมีลูกอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่างานในวงการเราจะรับได้เหมือนเดิมหรือเปล่ามันอาจจะรับได้แหละแต่ด้วยศักยภาพหรือมาตรฐานในการทํางานมันอาจจะลดลงบางอย่างเราอาจจะรับไม่ได้แต่ตอนนี้เราจําเป็นต้องรับรับงานก่อนเพราะเราต้องใช้เงิน <laughs> ต้องใช้เงินดูแลเธอนี่รายการอะไรนรายการดราม่าทาชีวิตปะเนี่ยไ <laughs> ม่คือเราไม่ได้มองว่าววการแต่งงานเป็นเรื่องสําคัญมันมีหลายเรื่องถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราแต่งเงียบๆได้แต่งไปแล้วนะ แต่เราไม่ชอบแต่งใหญ่ <c oughs> แต่งยิ่งใหญ่แบบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเฮ้ยซาร่านี่ล่างทรงดีปะวะพี่เจม <c oughs> คือคุยมาเหมือนแบบเหมือนกําลังนั่งพูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมามีความคล้ายกันหลายอย่างแล้วไม่กลัวหรอว่าวไม่ไม่แต่งแล้วสุดท้ายเขาก็บายไปอย่างเงี้ยกลัวไหมโอ้โหถ้าเกิดกลัวเขาไปรานแล้วอะย้อนไปย้อนไปนึกนะย้อนไปวันที่เขาขอแต่งงานพอเขาพูดออกมาเนี่ยความรู้สึกโมเมนต์นั้นมันเป็นไงตกใจดีใจไหม เื่ออะไรเหรเกรียดอะเกรียดรายการเนี้ยรายการอะไรวะเนี้ยไม่เกี่ยวโปรโมทร้านเลยวันนั้นน่ะเหรอคะรู้สึกดีใจก็ดีใจใช่ไหมรู้สึกแบบว่าคือเอาตอนแรกจริงๆนะสัตว์จริงคือช็อกเอาแน่นอนช็อกแบบมันเรื่องเซอร์ไพรส์ใช่ไหมช็อกแล้วในใจนึงก็มีทั้งสองก็คือช็อกก็คือความคิดมาเยอะมากหน้าพ่อนาแม่ลอยมาตอนนี้อยากให้คุณแม่อยู่ด้วยแม่ไม่อยู่ต้องขออนุญาตแรกก่อน แม่เขาก็ใส่เลยเหรอจริงเหรอเขาทำยังไงไม่รู้ตื่นเต้นมากเลยหน้าอนาคตลอยมาบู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 ภาพบรรยากาศอนาคตบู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 มันจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นอันน้คือแบบสิ่งที่เกิดขึ้นกับอีกอันหนึ่งก็คือเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีคําถามเกิดขึ้นมากมายอะไรอย่างเงี้ยณตอนนั้นบางครั้ง การแต่งงานก็อาจจะไม่ใช่คําตอบของชีวิตคู่ก็ได้เงื่อนไขแต่และคนไม่เหมือนกันเอาความเงื่อนไขตัวเองตัดสินคนอื่นไม่ได้อยู่แล้วนะกินดีกว่าให้ชิมเป็นน้ําผักก่อนนะคะต้วนี้เป็นซันฟลาวเวอร์นี่จิมแบบไม่เคยรู้รสชาติมาก่อนน้ำผักเลยอันนี้ลองชิม1แก้วแล้วกับผักสอกิโลมีอะไรต้องเตือนพี่ก่อนไหมไม่มีอะไรต้องเตือนรับแค่ทิชู่มีพร้อมในห้องน้ำแล้ว <laughs> โอ้ไม่แย่นะเอ้ยรสชาติดีนะสดชื่ออันนี้บอกเลยคือมีความเขียวแหละค่ะแต่ว่ามันมีความซานิใส่อะไรลงไปมีมีซาด้วยเหรอสงสัยผักเน่าแน่เลยเฮ้ยผักเน่าวะทำไมซามีความเปรี้ยวด้วยอ่ะมีความเปรี้ยวมะนาวเอามะนาวในนี้จะมีน้ําผักมีมะนาวแล้วก็มีน้ำสับปะรดกินดีกว่าคือนั่งมองแล้วก็แบบหิวหอมนะหอมแนะนำคืออะไรคืออะไรอันนี้จะเป็นอยามุนเส้นโบราณค่ะก็คือสูตร ั้งเดิมของครอบครัวเลยบอกเลยว่าทุกคนต้องสั่งมันมีอะไรแปลกกว่าปกติหรอ,อคำใหญ่มากอะจาร่าม,มันมีอาจใส่ถั่วเพิ่มเข้าไปแล้วก็หอมเจียวกระเทียมเจียวอ๋อใช่มันมีหอมเจียวกระเทียมเจียวที่ทำให้มีกลิ่นอะไรแบบนี้เนาะมาต้องสั่งนะมาต้องสั่งอันนี้เป็นเมนูแนะนําช่วงนี้เห็นโพสต์รูปไปดำน้ำบ่อยมากชอบหรอจริงๆเป็นคนกลัวน้ํามากกลัวน้าว่ายน้าไม่เป็น ไม่เคยคิดที่จะใช้ชีวิตอยู่ในน้ำแม้แต่กระทั่งจะไปว่ายน้ำในทะเลอย่างกลัวเลยเพื่อนชวนไปเกาะเตา่าแล้วไปสมัครคอร์สดำน้ำให้กับเรากลัวตลอดทุกครั้งที่ไปเรียนคือกลัวแล้วฝนตกพายุมาแล้วก็กลัวแล้วก็แบบฉันไม่ทําอะไรนี่ฉันแบบอยากกลับอยากกลับแล้วพอได้ดำน้ำครั้งแรกปุก๊บเรารู้สึกว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะมันเหมือนกับยิ่งทําให้เราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นครั้งเนี้ยครั้งแรกในชีวิต ครั้งเดียวเลย30ปีที่ทําให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบน้ำนะเราชอบกระโดดน้ำเราชอบว่ายน้ำเราชอบเล่นน้าแต่ครั้งเนี้ยพอมันไปปุ๊บมันไม่ใช่แบบไปตามหาดอ่ะมันลงไปกลางทะเลแล้วคือลงดิ่งลงไปลึก18เมตรแค่แค่ลงไปตัวมิดน้ำอ่ะลังเลว่าจะขึ้นไหมแต่มาขนาดนี้แล้วอ่ะสู้มันคือการสู้กับความคิดตัวเองพูดกับใครก็ไม่ได้สิ่งที่ทําให้เราลงไปลึกก็คือฝูงปลาฝูงปลาว่า,าจะไหนไม่รู้มาแบบเต็มแบบ เป็นพันตัวแบบเฮ้ยลอย,อยปล่อยเลยนะเฮย้ฮยเฮ้ยมันว้าวอะ่ะมันเห็นความว้าวมันเห็นความแบบธรรมชาติที่เราไม่เคยเห็นกับตาเราอะ่ะแต่ครั้งนี้เราเห็นแล้วแบบอยู่ดีๆเราโดนฝูงปลาแบบหลุบหลุบไป,<ๆ>ไปค้าไปข้างในเลยอะ่ะธรรมชาติช่วยสาราธรรมชาติช่วยเอาอีกไหมไปอนะีกไหมไปนะี่ติดทะเลมากตอนเนี้ย มีโอกาสจะอยากไปอนีไม่ได้ชิมเลยอันนี้คืออะไรอะอันนี้ก็เป็น o r a n g e าโน่ค่ะก็คือต้องคนก็ได้ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นจะเป็นน้ำส้มผสมกาแฟใช่กาแฟหอมกาแฟแล้วก็กินกับน้ำส้มเป็นกาแฟหอมๆอมแบบสดชื่นสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่สนใจคืออันนี้มากกว่าน้ำผักใช่ไหมสอนน่อยได้ไหมใช่มันแบบทำที่บ้านให้มันเป็นแบบนี้ได้ว่ะเดี๋ยวเราไปไปทำกัน เมนูที่เราจะทําในวันนี้นะคะก็คือซันฟลาวเวอร์ม็อกเทลไอที่กินไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมใช่เลยนะคะทํามาจากนี่เลยค่ะเป็นน้ําผักต้นอ่อนซันฟลาวเวอร์ต้นอ่อนทางตะวัน1ช็อตเท่ากับผัก2อกิโลซื้อได้ที่นี่ที่เดียวค่ะเดอะกรีนฮับอ๋อคือทําเองทําเองต้องมาซื้อที่ร้านด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ระบบออนไลน์เริ่มรวนผักเริ่มเน่าส่งไม่ทันก็เลยบอกเออถ้าจะกินมากินที่นี่แหละนะมาถือว่ามาอุดหนุนที่นี่ด้วยคือขวดเดียวเนี่ย เทลงไปในแก้วขนาดนี้เมื่อสักครู่นี้แต่เราจะไม่ได้เทในแก้วแบบนี้มันดูแบบเอ้ยง่ายไปหรือเปล่าเราจะไม่ดูุดีบาร์เทนเดอร้อสิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือเขย่าสิ่งนี้เทใส่ลงไปอ่าเทได้เลยฮะใส่ไปขวดใส่ไปขวดลงต่อไปใส่น้ำสับปะรดสองช็อตคุณเทใส่อันนี้คือน้ำสับปะรดน้ำสับปะรดค่ะน้ำสับปะรดเข้าไปสองช็อตชึบ ไปเมิร์บปโอ้โอ้โอไม่มีปัญหานี่คือธรรมดาในสิต้องมี6กันบ้างโอเคบดีบมะนาวเข้าไปครับลูกหนึ่งเลยลูกหนึ่งก็ประมาณสี่กีบใช่ไปใส่อันนี้2ปั๊มไปเป็นน้ำเชื่อมนะเออสองปั๊มใช่จริงๆถ้าเกิดว่าอยากได้ความหวานธรรมชาติก็ใช้น้ำพึ้งอันนี้จะเป็นกลิ่นมะนาวนี่ใส่แค่ครึ่งครึ่งช็อตเล็ก ให้มันพอดับกลิ่นผักได้ต่อไปบูคอโซ่ไอ็ที่ไว้ทำกามิกาเซ่ใช่แต่ว่าไม่มีอออแอลกอฮอล์นีก็จะช่วยทำให้สีน้ำน่ากินขึ้นด้หมดเลยอ่าขึ้นช็อตตื้อปัป๊บบาร์เทนเดอร์หายเฟม ขอโทษขอโทษขอโทษลูกค้าขอโทษลูกค้าเอ้ยขอบคุณมากนะวันนี้ค่ะหน้าตาเป็นอด้วยอ่ะช่วยใส่น้ำแข็งแล้วสอนวิธีการเช็คให้ได้ครับผมน้องหยกหน่อยก็คือจับมือนี่ครับมือฝั่งนี้อยู่ประมาณนี้แล้วก็นี้จับอ๋อมีท่าของมันด้วยใช่่าแล้วเขย่าเขย่าอย่างนี้ก็ได้ครับเขย่า ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงมือนี้คืออย่างนี้จับให้เขาหน่อยจับมือนี้คืออย่างนี้ใช่ครับถูกต้องแล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแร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 งอ่าอ่าใช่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 ดีล้วหน่อยขึ้นลงขึ้นลงอ่าโยกโยกหน่อยยกโยกเหมือนเต้นเหมือนเต้นอ่าอันนี้กว่าจะได้กินเนาะ เย็นมากมือจะเย็นมากเทเขาไปได้เลยจะมีรูๆอยู่ในนี้นะใช่แล้วดูสีน้ำอ๋อทำไมเราไม่เอาน้ำแข็งข้างในมันมาใช้อ่ะก็ใช้ก็ได้แต่ว่ามันไม่เท่อร่อยกว่าเดิมไหมคะเพราะมันสดๆเมื่อกี้อาจจะละลายน้ำแข็งเข้มข้นกว่าเดิมเมื่อกี้มันน้ำแข็งละลายแต่ก็อร่อยนะอือโอ้ยดีนะดีสดชื่นมันควรจะต้องมีอะไรอ้ขวดเล็กๆช็อตเมื่อกี้มันควรจะต้องมีไว้บ้านแหละ เก็บไว้ได้นานเท่าไหร่เก็บไว้ในช่องฟรีซอยู่ได้4เดือนโอ้โหงั้นซื้อไปตุนๆได้เลยโอ้โหเดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวเอาให้ไปเลยอันซักอ่าใส่ช่วยกินหน่อยเห่าขายไม่ทันจะหมดแล้วเฮ้ยอืออร่อยอยู่นะกินเพลินไม่รู้ตัวดื่มแบบนี้แล้วมันจะทําให้เรารู้สึกกระปี้กระเป๋าอยากจะออกกำลังกายเดี๋ยวเราพาไปออกกำลังกายปิดท้ายรายการกันแบบสนุกสนานเลยทีเดียววันนี้นะคะเราจะลากันแบบสนุกสนาน จะให้ยกเป็น MC ฮะส่วนซร่าเป็นดีเจไงแสงแดดมันแยงตาแต่สายตาทอมันแยงใจแดดร้อนเอามือบงังไม่อยากอยู่ลำพังเอามือมาขออนุญาตปิดรายการไปด้วยความมันในวันนี้ติดตามนะคะยกระดาทางช่อง บางพูนแคมปัสนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ติดตามคลิปหน้ากันจะไปไหนอีกเพื่อมีซาร่อีกมิกี้ชอบถอดสสแปรูทเหรอใช่เราชอบเรียนเคมีทำไมอะ่ะเพราะว่ารู้จักโซเดียมคลอไรด์ไหมรู้จักไม่ต้องโซเดียมแล้วแต่คลอไรด์เลยเ